ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดแพร่ ออกตรวจบูรณาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดแพร่ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดแพร่ทุกหน่วยงาน บูรณาการร่วมกับกอรมน ตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจภูธร ปกครอง ปศุสัตว์จังหวัดแพร่ ร่วมตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดแพร่ ในพื้นที่อำเภอสูงเม่นและอำเภอลอง จำนวน ห้า แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คน โดยแบ่งเป็นสัญชาติไทย ห้าสิบ คน สัญชาติเมียนมา ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ไม่พบว่ามีการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ หรือการใช้แรงงานที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ไม่พบการกระทำความผิดตามพรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม พบการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรณีจ่ายค่าจ้าง ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดแพร่ จำนวนหนึ่งแห่ง แรงงาน สาม คน พบการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรณีไม่แจ้งการจ้างลูกจ้าง ซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เข้าทำงาน ตามมาตรา สี่สิบห้า หนึ่ง จำนวนหนึ่งแห่ง แรงงาน หนึ่ง คน พบการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรณีไม่มีการจัดทำทะเบียนการจ่ายค่าจ้างจำนวนหนึ่งแห่ง จำนวน สิบสอง คน พบการกระทำผิดตามพรบประกันสังคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม กรณีไม่ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนจำนวนหนึ่งแห่ง แรงงาน สี่ คน ดำเนินการประชาสัมพันธ์การป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ และดำเนินการประชาสัมพันธ์เรื่องการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ